เอาเรื่องของมะฮัดก่อนแหละครับอาจารย์นะเรื่องของการแต่งงานเนี่ยเขาบอกอยากทราบว่าเงินมะฮัดที่สามีมอบให้นั้นเราต้องให้แม่หรือต้องเก็บไว้กับตัวเองครับอาจารย์อืม
ครับครับ
นะคือ
บิสมิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะครับ
อันนี้ในฝ่ายของเจ้าสาวเจ้าสาวก็ถาม
อืมครับวัลลอฮุตะอาลาอะลัม
อืมสามีให้เราเนี่ย
คือคำถามในลักษณะนี้มีพี่น้องสอบถามอยู่บ่อยๆนะ บางทีว่าเงินมะฮัดที่สามีให้มาเนี่ยต้องออกซะกาตหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ มะฮัดเนี่ยพี่น้องสอบถามกันอยู่บ่อยๆแล้ว ก็อินชาอัลลอฮ์จะพยายามตอบโดยคร่าวๆโดยสรุปก็แล้วกันหากพี่น้อง อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็มีพี่น้องสามารถเข้าดูรายการย้อนหลังได้นะ ในสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้ก็เคยตอบไปบ้างแล้ว ของอาจารย์อามินเหมเสริมเองก็ทราบว่าเคยได้ยินท่านตอบในในในส่วนนี้ค่อนข้างจะละเอียดซะด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงินมะฮัดหรือเงินซอดากที่ ฝ่ายชายนะครับซึ่งคือว่าที่สามีเนี่ย ได้เตรียมมาเพื่อที่จะมอบให้ตอนอากัดนิกา หรือจะให้หลังจากนั้นก็แล้วแต่เงินจำนวนนั้น นะครับที่ถูกระบุไว้เนี่ยจะกลายเป็น เป็นเป็นทรัพย์นะครับในส่วนของ ภรรยาทันทีเลย นะครับเช่นระบุไว้จำนวนทั้งหนึ่งแสนก็จะกลายเป็น ของของภรรยาหนึ่งแสน
อืม
หรือสัญญาเอาไว้เฉยๆแต่ยังไม่ได้ให้เช่น บางจะทยอยให้นะ รวมจำนวนทั้งสิ้นห้าแสน สิทธิ์จำนวนห้าแสนเนี่ยตัวเลขสุทธิทั้งหมดเนี่ยนะเอาคือตัวเลขนะก่อนก็จะเป็นสิทธิ์ของภรรยา พอเป็นของภรรยาแล้วก็เป็นสิทธิสิทธิโดยชอบธรรมนะครับที่เธอ จะเก็บไว้เป็นส่วนตัว หรือจะแบ่งมอบให้กับใครก็ตามอัธยาศัย จะให้คุณพ่อให้คุณแม่ก็ได้ จะให้พี่ให้น้องก็ได้หรือจะคืนให้สามีก็เป็นสิทธิ์ของเธอ เพราะถือเป็นเป็นเป็นสิทธิ์นะเป็นความสมัครใจที่จะ ตำลีกอันนี้เป็นเรื่องของฮิบะห์
ครับ
<coughs> นะครับจะให้ก็ได้หรือจะไม่ให้ก็ได้หรือจะเก็บไว้คนเดียวเลยแล้วเอาไว้ทยอยใช้เอาไว้ซื้อ ข้าวของเครื่องใช้ นะใช้ร่วมกันหรือจะซื้อเป็นการส่วนตัวอันนี้ตามอัธยาศัยไม่ได้ มีระเบียบมีเงื่อนไข นะครับระบุเจาะจงไว้ว่าจะต้องเก็บไว้เท่านั้นเท่านี้หรือว่าจะต้องมอบให้กับคนนั้นคนนี้เพียงแต่ว่าค่านิยมหรือว่าประเพณีปฏิบัติบางอย่างเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ผิดหลักการศาสนาโดยตรงเนี่ยนะอาจจะอาจจะเรื่องเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรก็แล้วแต่ ฝ่าย ฝ่ายฝ่ายเจ้าสาวหรือฝ่ายภรรยาเนี่ยนะครับบางคนก็อยากจะ ตอบแทนอยากจะทดแทนบุญคุณของพ่อของแม่สักส่วนหนึ่งก็จะมอบ ก็จะมอบเงินจำนวนนี้นะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า ในการจัดงานวลีมะห์เนี่ยพ่อแม่ก็ออกนู่นออกนี่ให้แต่งให้ลูกสาว ใช่ไหมครับเพราะเวลาเจ้าสาวได้เงินมะฮัรมาหรือเงินช่วยงานมาบางส่วนก็ จะช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้โดย นำมาจากหรือหักมาจากเงินมะฮัรก็ได้ไม่มีปัญหา หรือบางคนพ่อแม่ไม่ติดเนื้อต้องใจอะไรเลยเต็มใจที่จะจัดงานให้ลูกสาวให้ลูกเขย ก็ เจ้าสาวก็เก็บเอาไว้เต็มจำนวนเลยก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับฉะนั้นอยู่ที่ ความสมัครใจความเต็มใจแต่อย่าไปกดดันกัน ถ้าถ้ามะแต่งเธอแล้วแต่งลูกแล้วลูกจะต้องให้มะอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะถือว่าเงินจำนวนนั้นเป็นเงินที่ฝ่ายชายเขามอบให้กับภรรยาของเขา นะครับเพราะว่าที่มอบเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการ ตอบแทน นะครับให้กับเธอตามความเหมาะสมอย่างสมเกียรติว่าเนื้อตัวของเธอร่างกายของเธอพรหมจรรย์ของเธอเนี่ย หลังจากที่พ่อบอกยกให้ให้สามีแล้วเนี่ย มันจะฮาลาลทั้งหมดเลยพรหมจรรย์ที่เธอเก็บรักษาเอาไว้ตั้งแต่สาวแรกรุ่นนะครับไม่ยอม ไม่ยอมให้ให้เสียหายเนี่ยก็เก็บเอาไว้ให้ใครอะสามีคนนี้ของเธอนี่แหละ นะความหวงเนื้อหวงตัวต่างๆจริตจก้านต่างๆเนี่ยเธอเธอรักของเธอมาตลอดเลยแต่พอมาถึง วันที่พ่อยก เธอให้กับสามีของเธอแล้วเนี่ยเธอยอมยกทุกอย่างให้สามีคนนี้งั้นสามีคนนี้ก็ต้องตอบแทนเธอด้วยการมอบมะฮัรให้ตามสมควรนะครับอย่างสมเกียรติฉะนั้นเงินส่วนนี้จึงเป็นเงินที่เขาเรียกมุกอบินก็คือเป็นเงินที่เหมือนกับได้มาด้วยการ เปลืองตัวเธอนะงั้นก็เป็นสิทธิ์ของเธออย่างอย่างเต็มเต็มแต่ละเต็มเต็มที่นะอย่างอย่างสมเกียรติของเธอนะถ้าไม่จำเป็นอะไรนะอย่าไปอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งอย่าไป
อืม
ริดรอนสิทธินี้ในส่วนนี้ของเธอเลยเพราะว่าถ้าเธอเสียเสียพรหมจรรย์ไปแล้วเสียสาวไปแล้วเนี่ยเราเอาอะไรไปคืนมาไม่ได้
ครับ
นะนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
อืม